สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน ลูกๆแจ้งวิทยาทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูพี่เนตรจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยของเล่นของใช้ เรื่องประโยชน์และโทษของใช้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปติดตามกับครูพี่เนตรเลยค่ะ
จาน ชาม ทำมาจากพลาสติก แก้ว อลูมิเนียม ใช้ประโยชน์ในการใส่อาหารค่ะเด็กๆ โทษนะคะ ภาชนะที่มีสีไม่ควรนำมาใช้นะคะ เพราะสีที่อยู่ในภาชนะไม่ปลอดภัยค่ะ จะผสมปนเปื้อนนะคะ สีออกมาเมื่อได้รับความร้อนนั่นเองค่ะ ส่วนภาชนะที่ทำจากแก้ว พลาสติก กระเบื้อง เป็นวัสดุที่แตกหักง่ายนั่นเองค่ะ
สมุดหนังสือทำมาจากกระดาษใช้ประโยชน์ในการเรียน แต่โทษของหนังสือนั้น เราจะต้องรู้จักเลือกประเภทของหนังสือที่นำมาอ่าน จะต้องเลือกหนังสือประเภทที่อ่านแล้วประเทืองปัญญา ให้ความรู้และมีสาระค่ะ
ของใช้ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าควรระมัดระวังในการใช้งานเวลาเสียบปลั๊กมือและร่างกายต้องแห้งเสมอมิเช่นนั้นจะเกิดไฟดูดและอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้าได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ รู้แล้วนะคะว่าประโยชน์และโทษของของใช้มีอะไรบ้าง เด็กๆจ๋าการใช้ทรัพยากรต้องใช้อย่างคุ้มค่า และรู้จักประโยชน์และโทษของเขาด้วยนะคะ วันนี้คุณครูพี่เนตรต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ